อุ๊ยตายแล้วแปด แปดโมงแล้วไปปลุกลูกก่อน อ้าวลูกตื่นได้แล้วตื่นตื่น
โอเคค่ะแม่
วันนี้อยากกินอะไรจ๊ะเดี๋ยวแม่ทำให้
หนูอยากกินสเต็ก สเต็ก
ลูกไปเอิ่มอาบน้ำได้แล้วเดี๋ยว อาบน้ำลูกวันนี้แม่ลูกขัดห้องน้ำเพื่อแม่ด้วยนะ
โอเค อุ้ยทุกคนดูสิแม่เราใจร้ายมาก
เดี๋ยว ถ้าลูกขัดห้องน้ำเดี๋ยวแม่ให้ลูกเล่นเกมสองชั่วโมงเลย
อู้โอเคค่ะแม่ แต่กลับแต่อาบน้ำก่อน อาบน้ำ อาบน้ำโอเค
แม่วางกับข้าวไว้ให้แล้วนะ
โอเคค่ะแม่
เดี๋ยวแม่ขึ้นมาเดี๋ยวแม่ถูพื้นก่อน
ค่ะ แม่เป็นไรอะ
ลูก
อะไรคุณแม่
วันนี้เดี๋ยวแม่พาลูกไปสวนสนามเด็กเล่น
จริงเหรอ
จริงสิ
เดี๋ยวหนูขอหาชุดก่อนนะแม่
ลูกเดี๋ยวแม่อยู่หลังบ้านนะเสร็จแล้วออกมาเรียกแม่ด้วย
โอเคคุณแม่ นี่ต้องใส่ชุดน่ารักน่ารัก
แล้วลูกเย็นนี้เดี๋ยวเรามานั่งอาบน้ำแช่บ่อออนเซ็นกัน
โอเคค่ะแม่
บ้านไม่ต้องปิดหรอก
อือหือ เดี๋ยวหนูขอแต่งตัวแป๊บนึงนะแม่จะเสร็จแล้ว
โอเคจ้า ลูกอาบน้ำดีนะเดี๋ยวหัวฟาดพื้นไป ลูกวันนี้ไม่ต้องขัดห้องน้ำแล้วเดี๋ยวแม่พาไปเล่นสนามเด็กเล่นแล้วก็ให้เล่น โทรศัพท์
โอเคค่ะแม่ไปกันค่ะ แต่ไปกินข้าวก่อน
มาค่ะมาขอวันนี้แม่กินแม่ทำสเต็กไก่ให้นะ
อู้คุณแม่ดูสิน่ากินมากเลย
อะไรเสร็จเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะแม่
เสร็จแล้วเอาจานมาเก็บได้ลูก
โอเคค่ะแม่ เอาจานไปเก็บ นี่จานอยู่ในซิงค์ นี่ เสร็จแล้วค่ะแม่ นี่ เสร็จแล้ว
อ่ะเก็บเลยลูก
โอเคแม่ไปกัน
เดี๋ยวแม่หารถก่อนนะ
โอเคค่ะแม่ เล่นโทรศัพท์มือถือดีกว่า
ลูกลูกมี แม่เห็นลูกมีแค่โทรศัพท์เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาให้แม่แล้วเดี๋ยวแม่ไปพาไปซื้อ iPad ใหม่
โอ้โอเคค่ะแม่ <coughs>
รุ่น iPhone สิบเจ็ด
ไปแล้วค่ะแม่หนูอยากไปแล้ว
ไปซื้อโทรศัพท์ก่อนหรือว่าไป
ไปซื้อโทรศัพท์ก่อนค่ะแม่
โอเค
แม่ขับรถดีๆนะคะ
จ้า
<coughs> โอเคถึงแล้ว
เดี๋ยวแม่ดูรถก่อนนะ
ถึงแล้วค่ะแม
ไม่มีจ่อดได้เลย
เดี๋ยวหนูไปดูก่อนนะคะ อุ้ย iPad เต็มไปหมดเลย
อยากได้รุ่นไหนบอกแม่ได้เลย
แม่ หนูอยากได้รุ่นนี้
ทั้งหมดห้าห้าหมื่นค่ะ
โอเคค่ะ
สแกนจ่ายนะคะ ตื้อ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 เสร็จแล้วกลับบ้านเลยกันลูก
โอเคครับโอ้ยไม่ใช่แม่ไปเที่ยวไม่ใช่เหรอ
โอเค ไปกัน
<coughs> โอ้ย
ลูกนั่งข้างๆแม่
นี่หนูนั่งข้างๆนกค่ะ
ลูกอย่าเล่น iPad บ่อยนะ เดี๋ยวต้องใส่แว่นนะ
โอเคค่ะ
ใส่แว่นเดี๋ยวไม่สวย
แม่หนูอยากไปเล่นน้ำอ่ะ
จะไปเล่นน้ำหรือไปเล่นสวนหย่อมกับเพื่อน
อืมแล้วแต่แม่เลยค่ะ อุ้ยแม่ร้านอัปเดตใหม่ ว้าย
<laughs>
อ่านไม่ค้างอ่ะ อ๋อเนี่ย บึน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 
อ้าวสวนหย่อมหาย เขาปิดสวนหย่อมแล้ว
นี่แม่เล่นสวนน้ำก็ได้
อ่า สวนน้ำ
นี่หนูไปแต่งตัวแล้วนะแม่หนูขอไปแต่งตัวก่อน
เดี๋ยวแม่นั่งรอ
อือฮึ นี่แต่งตัวในนี้ แต่งตัว B E A C H
ลูก
เอ่ออะไรคะแม่
เดี๋ยวจะมีเพื่อนมาเล่นกับเราด้วยนะ
อุ้ย โอเคแม่ นี่เอาชุดนี้เลย นี่เสร็จแล้ว แม่หนูกระโดดลงน้ำแล้วนะ
โอเค เดี๋ยวให้ให้ลูกของน้ามาเล่นด้วยนะ
อือหืออุ้ยแม่มีรถอยู่ด้วย ดูรถหน่อยสิ ไหน เฮ้ยขับได้ด้วยอ่ะเจ๋ง เจ๋งมากเลย นี่อุ้ยรถ นี่ว่ายน้ำ
นี่มาแล้ว สวัสดี ฉันชื่อมานีนะ ฉันขอเล่นกับเธอด้วยได้ไหม
ได้ ได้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 
งั้นเดี๋ยวฉันกระโดดอะไรให้เธอดูนะ เธอดูนะ
ไหน
นี่ ปึ้ง ลงน้ำเลย
วุ้ย กระโดดสูงมากเลย แต่เธอดูฉันทำนะ ฉันทำสูงกว่าเธอ เธอดูนะ หนึ่ง
ไหน
สอง สาม
เธอ รู้ไหมฉันเป็นนักกีฬาเด็กที่เก่งที่สุดเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่เธอดูนะ
อุ้ย
เธอเป็น
ว้าย
เดี๋ยวฉันลงสไลเดอร์ให้ดู
ไหน
นะฉันบอก แม่ฉันบอกว่าให้ไป แม่หนูบอกว่าให้หนูไปเล่น ให้หนูเล่นได้แค่หนึ่งชั่วโมงแล้วพี่ล่ะ
โอ้พี่เล่นได้หลายชั่วโมงเลยน้อง
ลูก นะ นะนะ นะนะเจี๊ยบเขาบอกว่าให้หนูอ่ะเล่นเพิ่มได้ สี่ชั่วโมง เล่นได้สามชั่วโมง
จริงหรือ
ใช่จ้ะ แล้วลูก แล้วลูก เดี๋ยวลูกได้เล่นประมาณสี่ชั่วโมง สามชั่วโมงเหมือนกันนะ
โอเคจ้ะแม่
เดี๋ยวแม่ไปหาซื้อไอติมก่อน เดี๋ยวพาน้องน้องมามีไปด้วย
โอเคค่ะแม่เล่นการมันนี่
โอเค เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ ฉันปวดฉี่
ได้เลย
ไม่เดี๋ยวฉันมาเล่นตรงตรงนี้นะเธอ
ไหน โอเค
อะ
ฮู้ ฮู
ลูกเดี๋ยว้แม่ไปซื้อไอติมมาให้นะ
โอเคจ้ะแม่นี่เย็นโยลูกบอล
ลูกอยากกินอะไรไหม ตืดตืดตืดแม่โทรหาลูก ตืดตืดตืดเมื่อไหร่จะรับเนี่ย
เอาแม่เราโทรมาเดี๋ยวเขาไปรับสายแป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะแม่
เอิมพอดีว่า ลูกจะเอาไอติมอะไร มี
ดูเอา
มีรสช็อกโกแลตมะนาวชาเขียว แล้วก็สตรอเบอรี่เลือกได้สองรส
เอามะนาวกับช็อกโกแลตค่ะ
เอามะนาวกับช็อกโกแลตค่ะ ได้เลยค่ะทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทค่ะ
โอเคค่ะแม่
อ่าลูก ให้เดินไปก่อน ลูกอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวแม่ถือไอติมไปให้
โอเคแม่เดี๋ยวหนูเล่นน้ำกรอบ นี
โอเคจ้า
่ ตุ๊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 
ลูกไอติมมาแล้ว
นี่นะคะ
ลูกลุกขึ้นมากินไอติมก่อนเร็ว
โอเคค่ะแม่ ไหน
นี่แม่อยู่นี่ อ่ะ นั่งกินก่อน
โอเคค่ะแม่
อย่าเพิ่งไปเล่นนะ ตอนนี้สี่โมงแล้วลูกกลับบ้านกันมานีกลับแล้วเนี่ย
อือหือโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย